สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ท่านใดที่เกิดราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรลองเข้ามาเช็คดวงได้ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเน้นทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะหรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวราคาถูกๆนะคะ เพียง เก้าสิบเก้า บาทก็สามารถแอดไลน์มาที่นุ่นยุวดีได้นะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะมีความเรียกว่ามีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะ แสดงในเรื่องของวาจาหรือแสดงเรื่องของการกระทำปฏิกิริยาบางอย่าง ไปสู่คนรอบข้างนะคะ มีโอกาสที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขาแอนตี้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือคำพูดบางคำพูดนะคะ ที่คุณได้ลั่นวาจาออกไปเนี่ยมันไปกระทบจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือโดยที่คุณรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เอาง่ายๆคือชาวราศีมังกรคุณมีโอกาสที่จะเกิดศัตรูเกิดขึ้น เกิดคนไม่ชอบขี้หน้าคุณนะคะ โดยที่คุณ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรชาวราศีมังกรต้องระวังในเรื่องของการกระทำ ระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆ ต้องคิดให้ดีก่อนที่จะลั่นวาจาอะไรออกไปนะคะ เพราะคำพูดบางอย่างที่เราพูดไปโดยที่เราไม่ได้คิด อาจจะไปกระทบจิตใจ ใครสักคนหนึ่งแล้วทำให้คนคนนั้นเขารู้สึกว่า เขาไม่ชอบคุณ เขาไม่ ไม่ค่อยปลื้มคุณนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยดวงบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับเพื่อนนะคะ เสียเงินไปกับเพื่อนกับฝูง หรือเสียเงินไปกับญาติพี่น้องบางคนเกิดขึ้น การเสียเงินตรงนี้เช่นเพื่อนมายืมเงินแล้วไม่ได้คืน เพื่อนเพื่อนอาจจะไม่ตั้งใจที่จะมาโกงเงินที่ยืมก็ได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ หรือญาติพี่น้องบางคนนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ คุณจะมันจะมีเหตุจัดฉากให้คุณเนี่ยต้องเสียเงินไปกับเพื่อนฝูง ไปกับเพื่อนสนิทนะ หรือเสียเงินไปกับ ญาติพี่น้องบางคนเกิดขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ดวงต้องมีปัญหาหรือมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนฝูงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดี เพื่อนสนิทก็ดี กัลยาณมิตรก็ดี หรือจะแปลว่าเป็นญาติพี่น้องใกล้ตัวก็ดี ดวงจะมีเหตุจัดฉากให้ต้องมีปัญหากับพวกเขาเกิดขึ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ชาวมังกรเนี่ยคุณต้องระมัดระวังในการในการเข้าสังคม ในการเลือกคบหาใคร เป็นไปได้ให้เขาเรียกว่าให้หลีกเลี่ยง อย่างเช่นญาติพี่น้องเนี่ยก็อย่าไปสุงสิงมาก ให้หลีกเลี่ยงนะคะ อย่างเพื่อนบางคนเนี่ยถ้ารู้ว่ามันสนิทแล้วมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยเกรงใจเนี่ยก็ให้เลี่ยง อย่าไปสนิทเชื้อเชื้อมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความเดือดร้อนบางอย่างตามมาจากเพื่อนฝูงหรือจากญาติพี่น้องเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพชาวราศีมังกรต้องระวังเกี่ยวกับระบบปากและฟัน ความจำหลงหลงลืมลืม แล้วก็เกี่ยวกับภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจต่างๆ ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วย รวมไปถึงอุบัติเหตุต่างๆ ของแหลมทิ่มตำการผ่าตัดผ่าเจาะด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาเนี่ยนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ย ชาวราศีมังกรคุณจะมีความเหนื่อยใจในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษ เป็นช่วงที่มีความเครียดทางการเงินนะคะ แล้วก็มีโอกาสเสียเงินก้อนเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีรายจ่ายที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ รายรับไม่พอกับรายจ่าย ดวงยังบอกอีกว่า ชาวมังกรเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีเหตุให้ต้องดำเนินการบางอย่างในเรื่องของการเงินการทองแล้วมันได้เงินเข้ามาตามที่คุณคิด เช่นท่านใดที่กำลังทำธุรกรรมในเรื่องของการกู้ยืมเงินจากธนาคารเนี่ยมีโอกาสที่จะอนุมัติผ่านนะคะ เขาเรียกว่าจะมีที่พึ่งทางการเงิน มีคนให้การช่วยเหลือเรื่องเงิน ซึ่ง การช่วยเหลือตรงนี้คุณจะได้รับมาจากตัวบุคคลหรือมาจากสถาบันทางการเงินด้วยก็ได้นะคะ รวมถึงเรื่องเงินเนี่ย จะมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้น มีเหตุให้ต้องเครียดหรือมีปัญหาหนี้สินบางอย่างที่มันรุมเร้าจิตใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้อง วางแผนในเรื่องการเงินการทองให้ดี ถ้ารายรับมันไม่พอกับรายจ่าย เลยเนี่ยนะคะ ก็ต้อง เขาเรียกว่าถ้ารายรับที่ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่พอกับรายจ่ายเนี่ยคุณก็ต้องหยุดในเรื่องของการสร้างหนี้นะคะ เป็นไปได้เนี่ยอย่าเพิ่งสร้างหนี้ เพราะว่าดวงมันมีโอกาสที่จะมีปัญหา หนี้สินหรือปัญหาคดีความต่างๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ด้วยเหตุแห่ง แห่งวิบากกรรมนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยถามว่าชาวมังกรจะสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ไหม ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณยังมียังคงได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองอยู่นะคะ หรือยัง มีคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินให้นะ คือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยขยันหาเงินด้วยมีความเหนื่อยก็จริงนะ แต่ว่าหัวสมองคุณหรือเขาเรียกว่ากำลังภายในเนี่ยนะคะ มันมันพยายามที่จะขวนขวายในเรื่องของการหาช่องทางรายรับเข้ามาให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินมันก็ต้องมีเข้ามานะคะ ตามที่ใจมันต้องการนะคะ มันไม่มีอะไรที่มัน ยากเกินตัวคุณนะคะ ดวงชะตาบอกมาในลักษณะนี้เรื่องเงินมันต้องมีเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายแต่ว่ามันเข้ามาแล้วมันไม่เพียงพอกับ รายคือรายรับกับรายจ่ายมันไม่ไปในทางเดียวกันนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ชาวมังกรเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะให้อยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งลงทุนเพราะว่าดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องเสีย เสียเงินไปกับในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมเกี่ยวกับบ้านรถพังรถเสียบ้านชำรุดอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นนะคะเดือดร้อนหรือมีเหตุให้ต้องย้ายที่อยู่กระทันหันย้ายบ้านย้ายที่หลับที่นอนกระทันหันด้วยเช่นกัน งานดาวมังชาวมังกรเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ งานของคุณเนี่ยนะคะคุณในเรื่องของงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีมีเหตุให้ต้องย้ายงานนะคะเปลี่ยนงานหรือมีปัญหาทางการงานเกิดขึ้นมีเหตุให้ต้องย้ายงานกระทันหันปุบปับฉับไวแบบไม่ได้ตั้งตัวอย่างนี้ก็ได้นะเรื่องงานมีปัญหาหรือคุณมีโอกาสที่จะถูกย้ายไปทำงานที่มันไกลจากไกลจากเดิมมากๆเช่นถ้าคุณทำงานอยู่ภาคกลางเนี่ยอยู่ดีมีเหตุให้คุณต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่นนะคะที่ไม่ใช่ภาคกลางอย่างนี้ก็ได้นะไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าจะมีปัญหาเรื่องงานมีความขัดแย้งทางการงานมีโอกาสที่จะ มีความกดดันมากขึ้นในเรื่องของงานละกันนะคะมันต้องมีเหตุบางอย่างให้ต้องเดือดร้อนในเรื่องของงานเกิดขึ้น จะเป็นในลักษณะนี้ ถ้าไม่ย้ายไม่เปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับงานเนี่ยก็ต้องร้อนที่นั่งนะคะมีปัญหา เพราะฉะนั้นต้องมันต้องย้ายต้องปรับเปลี่ยนบางอย่างทางการงานละกันนะคะอาจจะได้ไปอยู่ที่ไกลๆ ก็คือทำงานในบริษัทเดิมในหน่วยงานเดิมแต่มีเกณฑ์ให้ต้องโยกย้ายไปอยู่ไกลถิ่นอย่างนี้ก็ได้ต่อมาในเรื่องของความรักชาวมังกรความรักของคุณสำหรับคนโสด คนโสดนะคะดวงชะตาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะ เจอคนที่ เป็นนักวิชาการเจอคนที่มีองค์ความรู้เจอคนที่มี เขาเรียกว่าแพ้คนที่พูดจาดีแพ้คนพูดจาอ่อนอ่อนหวานเจอคนมีโอกาสเจอคนที่ปากหวานจะเป็นในลักษณะนี้นะคะชาวมังกรคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่เพศตรงข้ามที่ปากหวานพูดจาอ่อนหวานชอบคนเอาอกเอาใจนะจะเป็นในลักษณะนี้มีโอกาสเจอคนที่มี มีหน้าที่การงานที่ดีหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นนักวิชาการหัววิชาการเป็นคนมีความรู้เข้ามาทำความรู้จักกับคุณอาจจะเข้ามาทางงานก็ได้นะหรือ เข้ามาจากการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนแนะนำก็ได้นะคะดวงมันโชว์มาในลักษณะนี้ แล้วก็ในเรื่องของความรักถามว่าดีไหมเนี่ยต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ยนะคะ ความรักเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ถ้ามีรักมีโอกาสที่จะ มีความขัดแย้ง ถ้าโสดเนี่ยมันก็ถือว่าดี แต่ว่าถ้าคุณมีคู่หรือคบหากับใครปุ๊บเนี่ย คนโสดนะ ถ้าดูใจกับใครอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งหรือทัศนคติบางอย่างไม่ตรงกันกับคนที่ดูใจกันอยู่เกิดขึ้นนะคะ หรือคุยคุยกันไปคุยคุยกันมา รู้ธาตุแท้เขาแล้วว่าเขาเป็นคนยังไง นะคะ ดวงจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่เป็นม่ายผ่านการหย่าร้างเลิกรามาแล้ว หรือเป็นรักออนไลน์ต่างชาติต่างภาษาเข้ามาด้วยเช่นกัน เข้ามาให้พูดคุยแก้เหงาอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าความรักอย่าเพิ่งจริงจังหรืออย่าเพิ่งด่วนสรุปมากนะคะ ยังไม่แน่นอนนะ ต้องบอกอย่างนี้ ต่อมาคนมีคู่ คนมีคู่ชาวมังกรเนี่ย ความรักของคนมีคู่ก็จะมีความ เขาเรียกว่ามีความแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้น มีความสนิทกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ดูแลห่วงใยกันมากขึ้น รักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ความรักของคนมีคู่เนี่ยนะคะ คู่ครองคนรักเนี่ยก็จะมี มีโอกาสที่เขาจะอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้น อารมณ์แปรปรวนง่าย โกรธง่ายหายเร็ว จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มีปัญหาอะไรมันก็ยังแน่นแฟ้นกันเหมือนเดิม ยังใกล้ชิด เหมือนเดิม ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาให้ดีนะสำหรับคนมีคู่ มีโอกาสพูดจาแบบไม่ได้คิดหรือจะแปลว่าปากเสียนะคะ ทำให้คือพูดลั่นวาจาออกไปแล้วมันไปกระทบกับแฟนเรา ทำให้เขารู้สึกว่า รู้สึกแบบท้อแท้ รู้สึกว่า คือรู้สึกไม่ดีนะคะ ต้องระวังคำพูดให้มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ต้อง คิดอะไรต้องก่อนจะพูดอะไรต้องคิดให้ดีนะ เพราะว่าปากมีโอกาสที่จะ นำในเรื่องของการพูดเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่เกิดแล้วมีโอกาสที่จะเกิดการมีปากเสียงตามมาในภายหลังได้นะคะ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ